เลข
ที่มันถึงมากอะส่วนมากก็เป็นความฝันหลายกว่า
เป็นความฝัน
ครับ
ครับ
คือฝันแบบ นี่แหละมาเอาจังซี่แล้วอะผมก็ไปเสี่ยงเบิ่งจังซี่นะ
อ๋อ อ๋อคือนั่งสมาธิได้แล้วก็ไปเสี่ยงเบิ่ง
ครับนั่งสมาธิแล้วไปเสี่ยงเบิ่งว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าจังซี่นะ
อ๋อ
ก็มันก็สิฮู้ในตัวเองเลยคือบ่ต้อง ก็คิดว่า ในครอบครัวนั่นถ้าผู้ใดผู้หนึ่งฝันนี่ผมว่าได้เลยนะ
อืมสิฝันเป็นแนวใดๆสิ่งของหรือว่าจั่งใด
ได้สิ่งของหรือว่าได้ขี่รถขี่เรือหยังก็แล้วแต่นะก็คือขอแต่ว่าเป็นคนในครอบครัวผมเองนั่นนะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าคนอื่นฝันนี่ตอนนี้ผมบ่มั่นใจแต่ว่าคันเงินผมเองเนี่ยบ่ว่าแต่หลานบ่ว่าแต่ลูกบ่ว่าแต่เมียหรือไผก็ตาม ภายในครอบครัวผมเองนี่ผมว่าได้เลยหมดนั่นน่ะ
ได้เลย
ครับมั่นใจเลย100%เลยล่ะ
ครับ
ขนาดบ้านสำคัญเราอยู่นี่ก็ยังเราบ่ฮู้กันอยู่ใกล้ๆบ้านเดียวกันนี่เราก็เพิ่งฮู้นี่ล่ะ
อืม อืม ครับ
อืม
โดยส่วนมากนอกจากไปเอาตามนั้นได้ข่าวว่าฝันแม่นนำ
ครับแต่ฝันนี่ผมเชื่อความฝันหลายแฮง
เสื้อ
ครับคันสิเลขสิเข้านี่โอ้ฝันซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นล่ะ
บ่
อืม
คันบ่แม่บ้านผมฝันกับผมเองคันบ่ผมเองก็คือในครอบครัวผมเองนี่
ครับ
ครับ
อ๋อ
ถ้าเกี่ยวกับในครอบครัวนี่ ว่าได้เลยนะ
ครับ
อืม
ได้เลยผม นี่คืองวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่เมื่อวานนี่
ครับ
อ๋อพอเดือน
หันกับแม่บ้านก็ฝันผมก็ฝัน
พอเดือนจั่งซี้เดี๋ยวถูกมาจักงวดล่ะครับ
แต่ที่ว่าท้ายคลิปนี่3ครับแต่ตัวเก่านั่น 2ตัวบ่ทันได้ท้ายคลิปนั่น2รวมแล้วก็เป็น5งวดนี่
โอ้ผมลืมไปก่อน ห้างวดแล้ว
ครับ5งวด ผมก็ฝันผมก็ไปเอาผู้เดียวจังซี่ล่ะ
อ๋อ
เอาผู้เดียว
ผู้เดียวแล้วบ่มีหมู่เนาะ
งวดนี้ฝันแล้วบ่ครับนี่
ย่างอยู่นี่นะว่าสิเมื่อคืนนี่ผมขออยู่จุดธูปเทียนบอกว่าขอต่องวดนี่เด้อปู่เอ้ยว่า
ครับ
กำลังเพิ่นจะเอาแต่เมจิสิมาเขียนให้นะผมก็สะดุ้งก่อนหูเมื่อก่อนโอ้ยเสียดายจนว่า
โอ้ย เพิ่นรอมื้อนี้เพิ่นรอ
เสียดายเนาะ
เมื่อคืนนี่
มื้อนี้
ฮะ
เพิ่นรอเลขมื้อนี้มานี่
อ๋อ
นี่ล่ะมื้อนี้ล่ะผมความฝันนี่ผมบอกได้เลยว่าจังใดเพิ่นสิมาให้จังใดนะแต่ว่าสิถึงหรือบ่ถึงนี่ผม
ครับ
สังเกตได้แล้วความฝันเนี่ยผมจับจุดได้แล้วว่าฝันแบบใดมันจังสิได้นะ
อืม อ๋อแสดงว่า
ครับผม
พอเดือนนี่คือสิเอาเลขที่ได้มื้อนี้
ครับไปฝันก่อนมื้อแลงนี่
แล้วเอาไปเขาเอาไปฝัน
ครับมื้อแลงนี่ล่ะผมเอาไปเสี่ยงเบิ่งว่า ปู่เพิ่นสิให้ตัวใดเพิ่นสิเข้าหรือบ่เข้าสินะเดี๋ยวผมสิ
อ๋อฝันเลยบ่คืนนี้นี่ฝันเลยบ่
ฝันเลยติคืนนี้เลยติ
บ่
บ่ต้องรอหลายมื้อดอก
โอ
บัด้นี้ก็สิไปฝันอีกสิประมาณพุ่นล่ะใกล้ๆสิออกอีกก็สิฝันอีกเทื่อนึง
อืม
หรือสิฝันซ้ำ2-3เทื่อก็บ่แน่นะก็แต่
ครับ
ครับ
ว่าตามปกตินี่ผมฝันอยู่
อืม
ติดๆเลยเด้
ครับ
อืม
ฝันก็มีแต่สิ่งดีๆเท่านั้นแหละบ่มีดอกคำว่าอันนี้ผมก็เมื่อที่ผ่านมาผมก็ฝันจันโอ้จัน
อืม
ก็คือว่าพ่อเดือนนี่ก็ฝันแม่น
ถ้า ผมมีทุนแน่คือหมู่เขาน่ะผมได้อยู่ผมได้หลายอยู่
ครับ
ถ้าผมก็ทุนหน่อยก็มาละ100 200ผมก็ แบ่งซื้อแน่แบ่งทำบุญแน่แบ่งให้ลูกให้หลานแน่ไปโรงเรียนแน่ผมก็เลย
อ๋อ
บ่ได้แต่ลูกหลานได้ทุกคนอยู่ทางราศีก็ได้อยู่ผู้หนึง
อืม
อยู่ไผบึ้งก็ได้ผู้หนึง
ครับ
ลูกไผ่นะแต่ลูกชายในเงินก็ได้อยู่
คือที่ สิมาเอามื้อนี้พอเดือนมื้อออกพรรษาพอดีว่าซั่น
ครับก็มื้อนี้มื้อวันพระใหญ่เนาะ
วันพระ วันพระใหญ่
ผมก็คิดว่าเทวดาฟ้าดินยังมันก็สิลงมาหมดละมื้อนี้มาโปรดสัตว์โปรดมนุษย์แต่ว่าตกทุกข์ได้ยากก็เพิ่นก็สิซอย ก็ขอเพิ่งบารมีเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นสิปู่นี่ล่ะปู่ตานี่ปู่บ้านปู่เมืองนี่
ครับ ครับ ครับเลขสามตัวนี่พอเดือนนี่สิเอากับเลขธูป
เพิ่น ครับครับก็ขอ
เลขธูปได้มาได้ไสกว่าครับ
ธูปก็เอามาจากลุงพี่อยู่วัดมื้อนี้ผมขึ้นไปหาเราว่านี่เอาตัวนี้ไปจุดเพิ่นว่าเพิ่นปลุกเสกมาเป็นเดือนแล้วนี่เพิ่นว่าเพิ่นสวดยันสวดยันแล้วมันโดนแล้ว
สวดนัดมาโดนแล้ว
อ๋อ
ครับเพิ่นว่าเอาตัวนี้ไปเลยเพิ่นว่านี่ตัวนี้
อืม
เพราะว่าเพิ่นปลุกเสกหรือว่าเพิ่นสวดหยังทุกมื้อนี่เพิ่นว่าเป็นเดือนมา
อ่าอ่า
ครับ
แล้วเพิ่นว่า
อ่าโอ้
ครับ
ผมก็เลยว่าโอ้สาธุว่าถือว่าเป็นบุญแล้วนี่เป็น โชคแล้วของผมแล้วว่าก็ได้มานี่นี่ล่ะผมจูดไว้นี่ล่ะผมเอามาจุด
ครับ อ่า ครับ
ก็จะลองเบิ่ง
อยากลองเบิ่งแต่
ถ้าจังไดงวดหน้าแต่ว่ามีโอกาสหรือว่ามีโชคมีลาภนำกันมีบุญวาสนาได้ เห็นกันได้พอกันอีกก็สิได้
ครับ
พาไปเอานี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะทั้งหลังนี่
เลขสามตัวเอากับในถูกเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้เห็นพ่อเดือนนี่
0กับ 0
นั่งสมาธิเนาะ
นั่งสมาธิ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ่า
03ซื้อเอานี่
เฮ็ดจะไดนั่งสมาธินี่เห็นเลขมันลอยมาเลยบ่
มันก็รับตาสิมันก็ ลอยแลนไปแลนมาสินะ
อื
โอ้ชัดบ่ครับ
อืม
ม
ก็ มันก็แล่นไปแล้วมันก็กลับมาแล่นไปก็กลับมาคล้ายๆว่าเลขอิหยังไงที่ว่าอยู่ในหางในหยังไงคือว่า
อ๋ออยู่นำโทรทัศน์นั่นบ่
ครับในโทรทัศน์นั่นล่ะ
โอ้ไหลจังสั่นเลยบ่
ก็มันไหลไปแต่มันก็บ่ได้
ไหลคือในทีวีนี่ตัวนี้
มันก็ไหลไปเรื่อยๆนะ
เป็นตัวสีใดครับ
อ๋อ
สีแดง
สีแดงเลย
ครับ
อ๋อ
03นี่ผมว่า0นี่จังไดก็อยู่คือเก่า
ว้าย
อืม
อืม
ครับ
ศูนย์อยู่คือเก่า
เห็นเลขลอยมาเนาะค่ะ
ครับอยู่
โอ้
สีแดงเลยค่ะนั่งสมาธิ
03 เด้อคันสิซื้อเด้อ03
ครับ
อ๋อเป็นเลขสองตัวบ่ฟันว่าเป็นบนหรือล่าง
ครับ บ่แต่ผมว่าสองตัวนี่นะแต่ว่าสิซื้อบนหรือล่างก็แล้วแต่พิจารณาเบิ่งเอาเนาะผมก็บ่ฮู้คือกันล่ะเพียงแต่ว่าผมเห็นจังซี่ก็บอกไปตามความเป็นจริงเนาะ
ครับ อื ม ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ผมบ่อุปโลกเว้าคือคนอื่นเขาดอก
ค่ะ
อ๋อโอ
ตัวจังซั่นจังซี่ผมเอาแต่ความจริงเว้าเลย
้ จะแม่นมักเด้
ครับ
ครับได้จังใดผมก็เอาจังซั่นเลยนะผมมันก็คนอันนี้อยู่แล้วผมก็บอกบ่ค่อยเก่งกับเรื่องจังซี่แต่ว่าผมความจริงนี่ผมก็
คำเว้า อ๋อ ครับ ครับ
ผมก็ยังว่าสิเข้าอยู่ได้งวดนี้ได้
แต่ว่าเรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่บ่เป็นรองไผเนาะ
ครับบ่นี่ผมงวดหน้านี่งวดสิถึงนี่ผมว่ายังมั่นใจอยู่เลยนี่เจ้าของนี่ผมเองนี่
งวดวันที่
อืม
ในจิตในใจผมนี่นะนี่นะวันที่1พฤศจิกายนนี่แหละสิฮอดนี่แหละ
หนึ่งนี่บ่ครับ
อืมอืม
ครับ
ผมว่าสิเอา3โต้พุ่นได้งวดนี้
บ่
อ้อ
แล้วงวดเมื่อกี้ได้สองหรือสามค่ะ
ครับ 2ครับ2
สองค่ะ
งวดเมื่อกี้ได้อิหยังครับ
ได้ 26นาที
อ๋อ
สอง
62 นาที
26
หกสอง
อ๋อได้สองตัว
62
คันเอา6กลับหัวขึ้นก็ถึงเลข3โต้เลย
เนาะ อ๋
เพราะ
อ๋อ
อ
ว่าเพิ่นได้6 6 2เนาะ6 6
ครับ
อ๋อ
2บัดนี้มันมาออก9 6 2นะ
โอ
ครับ
ค่ะ
ผมว่าถ้าคน
้
962 อ๋อ
ฮู้ซื้อมีทุนแน่ก็
ถูกสามตัวเลย
6 กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
ก็สิถึงทั้ง3เลยที
อืม
ผมก็คือว่าเลยผมก็บ่มีทุนแน่
คือว่า
ครับ
อืม
ผมก็ จับบ่ถึงเนี่ยเดี๋ยวงวดนี้ละเดี๋ยวผมสิสลับให้
จับทางถือแล้ว
ได้ ได้
ฮู้จังหวะแล้ว
จับทางมันแล้ว
หูทางแล้ว
ฮู้แล้วว่ามันจะไปจังใดนะ
เดี๋ยวนี้มาช่อง
อืม
YouTube มาหลายเด้อมื้อนี้ขอมันหมานเด้อ
ครับก็ขอขอบคุณหลายๆใน
ครับ
อืม
ที่ติดตามเนาะผมก็
ครับ
ครับ
อืม
ถือว่าเป็นบุญของผมคือกันไหนที่ว่า
ครับ
ครับ
อืมอืม
มาได้มาติดตามเนาะอุตส่าห์เสียสละเวลาดันด้นมาจนระยะทางบ่แม่นไกลๆ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญ ที่ว่าบุญบารมีเฮาก็เลย ตรงกัน
สินอนหลับแล้วบ่
ครับ
เคยทำบุญร่วมชาตินำกันเคยพ่อเคย
เมื่อคืน สินอนหลับบ่เนาะเมื่อคืนนี้
บ่รับเลยยันได้คุ้มหมดคืนนะยัน
อืม
อีหลีเลยผม
สินั่งสมาธิเอาบ่คืนนี้คือจะได้เพราะว่ามันเป็นวันพระใหญ่นำเนาะ
กับผมก็นั่งอยู่บ้านพุ่นล่ะ ครับผมนั่งอยู่เฮือนพุ่น
อืม
ครับผมก็เตรียมยังไว้หมดแล้วล่ะ
อืมครับ
แสดงว่า
แต่ผมว่าความฝันผมยอมรับว่าแม่นอยู่เลย
เนาะ
มาปีนี้ได้แต่ทุกปีที่ผ่านมาน่ะซื้อหมดปีหมดศาสตร์ก็บ่ถือ
บ่
อืม
โอ้ยอาจารย์ไหนมาผมก็ซื้อหมดก็บ่ถือ
อืม
อืม
ครับ
แต่มาปีนี้ผมก็ติดตามอาจารย์แมวมาก็หลายงวดอยู่งวดบางนึงผมก็ยังซื้อน้ำเพิ่นอยู่ได้ไอ้15น่ะ
อืม ครับ
อืม
แต่บัดนี้ผมว่าผมสิซื้อเลยผมเองดอกบัดนี้ว่า
อืม
อืม
แต่ก็ถือว่าดองเป็นดองกันเนาะผมก็เลย
ครับ
ก็นับถือเพิ่นอยู่เสมอนี่ล่ะ
อืม
อันมื้อนี้เอาเลขก่อน มื้อคืนนี้หลังจากเอาเลขแล้วสิไปนอนฝันเอาแม่นบ่
ครับถ้าความไปนอนฝันว่าเพิ่นสิไปว่าจังใดนะเพิ่นจะบอกจังใด
อืม ฉะนั้นพวกผมต้องมาตามอีกที่สั่น
ก็มาตามก็มื้อหลังมื้อใดว่างๆก็ค่อยมาก็ได้เพราะว่ามันยังด้นอยู่
ครับให้ฝันก่อนให้ฝันก่อน
ครับเวลามันยังด้นอยู่ดอก
อื
ได้มาอยู่ดอกเทื่อนึงสองเทื่อจังซี่ก็คือ
ม
ครับ
โค้งสุดท้ายเลยนะ
ครับผม
ก็ผมก็สิพยายามสิเบิ่งให้ว่า
ให้มันหมานเด้อ
ตัวใดมันสิแต่ผมก็ว่ามันอยู่ได
หมานอยู่ใด
ครับผมคิดในใจเดี๋ยวผมว่าได้ได้เที่ยวนี้ได้
อืม
อืม
ว่าเอาสามโต้บ่ได้เพราะว่าปู่นี่เพิ่นก็เคยมื้อนั้นผมก็มาอธิษฐานขอเพิ่นอยู่มื้อ
ครับ
งวดก่อนมันสิออกมื้อนั้นน่ะ
อืม
ผมมาพัฒนาในหมู่บ้านนะผมก็แวะเข้ามานี่ผมก็มาปัดกวาดให้เพิ่นอยู่ตรงนี้
อืม
ครับ
ครับ
วันนี้เพิ่นก็เลยเก็บดอกไม้บอกเพิ่น
อืม
ก็ได้ซอยเด้อปู่ไอ้งวดนี้จะได้ก็ให้ถือเด้อเลขเบอร์นี่
ครับ
ถืออีหลี
เอาหัน
ก็
อืม
ไปข้างหลังเบิ่งนั่นหันข้างหลังเบิ่งนั่น
เลยว่า เนาะ
ตัว
ถูก
โอ
ใดนั่นตัวใด
ได้ตัวใดแน่น่ะ
้ยปู่เอ้ยได้ให้ตัวใดก็ให้เห็นเด้อดีเด้อสาธุ
นั่นได้ตัวใดนี่ เอาเว้าดังๆเบิ่งเด้อ
ดังเด้อ
มันบ่ทันหมดเดี๋ยวยังอยู่หน่อยนึง
นั่นแหละสองตัวได้ตัวหยังล่ะน่ะ
บอกสองตัวได้ตัวใด
โตโต
สองตัวนะ19แล้วครับ19แล้ว
19 แล้ว
ฮะ
โอ้
ครับสองตัวได้19แล้ว
19 อืม
อืม
ยังอีกตัวหนึ่งรอก่อนจัก
เริ่มสิโพแล้ว
อ้าว
อืม
แม่นบ่น่ะ
ครับเริ่มสิโพแล้วเริ่มสิ
เลขงาม
ได้ครึ่งแล้วล่ะ
ครับ
เลขสวยเลย
งามคัก
นี่เด้อจังไดก็
19 งาม
งวดที่แล้วถ้าออกเลขนี้เนี่ยโอ้ระเบิดระเบิด
ติดตามเด้อผมก็
แม่น
ไปออกไปได้ 00ว่าซั่น
เออ
กูก็งึดหลาย
ผมว่าออกศูนย์นี่โอ้ผมว่ามีบ่ฮู้คนบ่มีไผถือดอกคิดว่า
ครับ
อืม
เนาะ
ครับ
ครับ
โอ้เลขยังโหมีซั่น
อ่ะเขียนให้ผมแน่03กับ19 เอา
อันนี้เนาะเลขสองตัวเนาะ
03 ไว้ข้างล่างครับ
ใหญ่ๆเลยเด้อใหญ่เด้อ
1 03 ไว้ตัวใหญ่ๆเลยครับใหญ่แห้งๆเลย
อืมมันสิบ่พอ
03นี่สองตัวเนาะ
ครับ
ตัวนี้ถ้าเอาตัวคูณ
เอาหนึ่งก่อนเอา19ไว้ก่อนอ่ะ
เก่า
อันนึงเก่าไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
ตัวเลขงามเลย
ภาษาก็ได้ดอก
903ครับใจเย็นๆเนาะ
ของดีมันต้อง
ของดีต้องใจเย็นๆ
ฟ้าวดอก จังได๋มันก็ กันมาหม้องนี้คิดว่าบ่พลาดนะบ่พลาดนะผมว่าได้นี่
อืม แม่นเลยบ่ โอ
อืม้
ครับ
ตรวจจาด
ผมนี่ล่ะผมว่าบ่พลาดเลยล่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวรอลุ้นตัว
อะไรนี่ ยังแปดบ่นะหรือจะได้เยอะหรือศูนย์บ่ เดี๋ยวก่อนเบิ่งว่ามันหมดก่อนจังสิฮู้
ตัวนี้มันคักๆก่อน
เบิ่งคักๆครับเบิ่งเอาเร่งเร่งเร่งคักๆครับเร่งคักๆเลย
ครับมันคักก่อนเนาะ ผมก็ว่าล่ะเดี๋ยว
เอาให้มัน เหยียบให้มันอยู่โลดงัวดนี้
ป งเลยเด้อปูเอ้ย
ปังๆเลยได้งวดนี้นี่บ่ต้อง
ค่ะ
ครับ
เอาหลายโตเอาทำนี่พอ
ครับ
อืม
ครับบ่ต้องไปย้ายไปทั่วที่ FC ก็ผู้เคยซื้อบ่มีเงินเนาะจะคิดจังไดผมก็ยังบ่มี
ครับ เอาตัวเดียวแขนๆเลย
ก็ต้อง เอาตัวเดียวเป็นแขนเลย
ครับ
ถือก็คือถือเลยนะ
อ่า
ครับ
บ่ต้องไป เอาเลขนั้นเลขนี้มา
ให้2 เม็ดนี่ถ้ามันสิถือก็ถือกันเนาะ
ครับเต่าอยู่บ้านน่ะงวดที่ผ่านมาแล้วเราซื้อแค่ตัวเดียวเนี่ย
อืม
อืม
62เท่านั้นเอง
ครับ
เราซื้อแค่10
อืม
บาท
อืม
อืม
ตัวเดียวเลยเราถือเสืออยู่นั่นเมื่อ
ครับ
ถือเฉย
วานนี่โอ้ย
อืม
เออ
ว่า
อืม
โอ้
ถูกเสยเลย
พ่อใหญ่จิตนั้น เราก็มาถามผมแล้วว่าใช้ได้เลขตัวใดเพิ่นว่าก็เขียนให้เพิ่นเพิ่นเอาไปเสี่ยงเสี่ยงแล้วเพิ่นว่าฟันได้จับป้า เพิ่นก็
อืม
สีเอาซะ
ซื้อตัวเดียวแขนๆเลย
โอ้
ครับ
เราเป็นคนก็ซื้อเลขบ่หลายตัวคือหมู่เขานะเราก็
อืม
อืม
ถือที่ผิดหรือถือแล้วก็ซื้อแค่นั้นล่ะ
อืม
อืม
บางคนมักโอ้แปดอีหลีแม่นบ่
หืม
หือ
แปดอีหลีวะ
ไปเลยบ่
198
198เลยบ่
198เลยบ่ครับ
ก็
อะไรพี่ทิพย์
ว่าแปดแล้วเนาะคือสิแปดแล้วล่ะ
ครับ
ตรงกันเลยแม่ที่บ่
อืม
หนึ่ง
ผู้ดม
แม่นบ่แปดบ่
เลขผู้ดม
เออนั่นติจะว่าเดี๋ยวผม
918โอ้ยที่ตรงกันแห้งแท้ ปูดมไปเมื่อนี้
ชัดแล้วบ่ครับ
หนึ่ง ได้แล้วล่ะได้แล้วสิเขาว่าแปดจังได๋ก็แปดแท้ล่ะคือว่า
จะได้กับแปดเอาเขียนเลยก็ได้ครับผม
โอ้ย
ขนคิงลุกเลย
เอ้ย
เออ
ใส่เบิ่งก่อนนะ
ซี่ได้เบิ่งได้
อ๋อ
เออ 198
มันสิแตกเลย
แต่เนาะ
อืม
1
198
198 กับ03พี่น้อง
198 ครับนี่ละสองตัวนี่ละ
ศูพิมพ์198กับ03ครับ
แต่ว่าเอาตัวนี้เด้อผมใส่เขียนไว้ให้ตัวหนึงเด้อ
ครับ
ตัวใดอีกเนาะ
นี่ละตัวนี้ละตัวสามตัวนี่ละ
ตัวที่มัก
อืม
ครับที่ว่านี่ละสามตัวบนนี่ละ
อ๋อ
เอาสี่ตัวนี้ก็ซื้อเอาตัวนี้มันเด้อนี่ตัวกลับมันเด้อ
ครับ
ซื้อเอา891นำเด้อนี่เด้ออย่าลืมตัวนี้นำ
อ๋อ
อ๋ออย่าลืม891
ครับผมนี่ละซื้อในตัวนี้นี่จัก5 บาท10 บาทก็ได้
ครับครับ
891
อืม
ครับนี่ก็คือกันไว้นะกันไว้ตัวนี้
ถ้า ถ้ามีเห็นลอตเตอรี่ให้หยิบไปเลยเนาะ
ครับ คันมีลอตเตอรี่ก็คันมันมีจังซี่ก็เอาเลย
อืม
หยิบเลย
ครับ
หยิบเลย
ครับผมนี่ละ
อืม
กลับเอาเนาะกลับเอา
กลับเอานะก็ผมคือผมก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะก็ซื้อกลับไว้นะกันไว้
ครับ ครับ
ซ้ำนี่เราบ่ต้องไปเอาหลายเลย
ครับ
ซ้ำนี่ก็ได้เลย
ซ้ำนี่ก็ถือแล้ว891 แล้วก็ 03มีแค่นี้เนาะ
ครับ ซ้ำนั่น ครับแค่นี้เนาะแค่นี้ล่ะบ่ต้องไปเอา
ค่ะอ่ะ
ครับผม
หลายเด้อ
ครับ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 
จับขึ้นมาให้เบิ่งแหน่ค่ะ
03 ก็กลับเอาแน่เนาะ
ครับ
30ไปจังซั่นนะ
อ๋อครับครับครับ
จุดครับก็30 เดี๋ยว
เอาโชว์ให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ครับ
ครับผมนี่ล่ะ
โซ่มาโซ่มา
FC ทุกท่านทุกคนเด้อนำไปพิจารณาเสี่ยงโชคแน่
ครับ ครับ
บางเทื่อก็
ถือมาทั้งเบิดแล้วก็
ครับก็
เยี่ยมเลย
ให้ FC ทุกท่านทุกคนครับ
หลายงวดแล้วเนาะ
ผมก็ถือว่า
ห้าหกงวดแล้วว่าซั่นแต่ว่า
ห้างวดแล้วได้ตามที่นับมาห้างวดแล้ว
ฮะ
ห้างวด
ครับห้างวดแล้ว
อืม
งวดนี้ผมก็ทันถือก็คือว่า
198
เอาลงต่ำๆมันสิบังหน้าเออนั่นล่ะ
เป็น
ตามไม่โพด
<laughs>
เอ
เออ
อ
อ่ะ
เป็นบุญบารมีเด้อ
นี่ล่ะ ข้างล่างนี่คือเบอร์โทรเนาะ
หมุนมาทางนี้น้ำเด้อ
ครับตัวนี้คือโทรของผมครับ
อ๋ อ
แต่ว่าสงสัยยังอยากโทรถามก็โทรมาได้ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนั่นแหละ FC ทุกคน
ครับผม
พ่อเดือนครับ
ครับ
หมุนมาทางพี่นะ
คืออยากให้มีโชคมีลาภนำกันนะ
เออนั่นแหละหมุนมาทางนี้หมุนมา
ครับ
ครับ
ได้อยู่ได้กินไป
อืม
ครับก็ถือว่าเป็น
198 นะคะ 89103 เด้อค่ะ
โอ้เหลืองามเลย
ค่ะ
เลขงามเนาะงามอีหลีเด้
เป็นเลขมงคลเลยนะเนี่ย
จะได้ก็สาธุแล้วจะได้ก็ผมว่าสาธุสาธุงวด
891
ค่ะสาธุสาธุ
นี้จะได้ก็ได้
ครับ
ครับ
จั่งใดก็ได้
ผมก็บ่แม่นอุปโลกสิเว้าไป
ครับผม
เรื่อยๆดอกผม
ครับมีหยังฝาก FC ผู้เพิ่นเบิ่งในบ่
ก็
ว่าหยังแหน่
ผมก็จักสิว่าจังไดเนาะผมก็แต่ก็มีดอกแต่มีสิคือว่าล่ะ
ครับ
แต่นี่ล่ะมีแต่แนวทางนี่ล่ะให้ไปนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ่ะ แนวทางฝากเนาะ ครับ
เสี่ยงโชคเนาะเพื่อจะได้มีอยู่มีกินนำกัน
ครับ ครับผม
แต่ว่าเป็นอันนี้ก็ ครับสุดท้ายนี้เนาะก็ขอ
ครับ
ครับสุดท้าย
ฝาก FC เนาะทุกท่านทุกคนเนาะบ่ว่าแต่ส่องบ่าวเส้นข้านหรือส่องหยังเนี่ยผมก็บ่ฮู้ผม
ครับผม
ครับครับ
ก็ฮู้แต่บ่าวเส้นข้านเป็นวิถี
ครับบ่เป็นหยังครับผม
เอาที
ชาวบ้าน
ค่ะ
ชาวบ้าน
เออ
เอาทีคนสุรินทร์ทีวีป้าทิพย์
ก็ให้ บุญญาบารมีของผู้ขาที่เคยสะสมไว้
เพชรพารวย กับตันดับซิ่ง
ครับ
ครับ
ขอจงมาร่วมเป็นตบะเป็นเดชะให้ นำไปคุ้มครองเด้อเพิ่นที่ทำมาค้าขึ้นจังได๋ก็ทำมาค้าขายหยังธุรกิจหยังก็ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองไป
ครับ
ให้เพิ่นมีแต่โชคแต่ชัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวในชีวิตเพิ่น
ส
ครับ
เดินทางไปมา
สาธุ
าธุ
ก็ขอให้
สาธุ
สาธุ
ปลอดภัยเด้อ
สาธุเด้
สาธุ
ให้ตลอด
อปู่
ค่ะ
ปลอดภัยสาธุ
เด้อ
สาธุ
ครับ
ช่อง
ขอให้มันมาได้งวดนี้มาเด้อ
ครับ
ค่ะ
ให้มา